นี่คือคลิปแรกที่อัด Summoners War แล้วขนลุก นี่คือคลิปแรกที่ผมอัด Summoners War แล้วผมขนลุก ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมขนลุกอะไรเว้ย แต่ผมขนลุกแบบขนลุกสู้อะ สวัสดีวันนี้ทุกคนและคุณ มึงอย่าเพิ่ง spoil สิ สวัสดีเพื่อนทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ครับผม F Pongpitak คนเดิมเพิ่มเติมคือเราอยู่กันในคลิปประจำสัปดาห์ทุกหนึ่งคลิปนะที่ใช้คำว่าเราจะมาหัวร้อนให้คุณผู้ชมดูกันกับรายการ ดีเจ เอฟ Gaming ครับผม ซึ่งเกมที่เราอยู่กันในตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม Summoners War คนเดิมเพิ่มเติมคือก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะฮะแต่เราก็ยังมั่นใจว่าเฮ้ยเขาจะต้องผ่าแสงมืดให้เราสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคุณผู้ชม ซึ่งวันนี้นะครับผมต้องขอบอกเลยว่าเขาได้มีกิจกรรมใหม่ๆมาให้เราเนี่ยมาอัปเดตแล้วก็บอกต่อคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับแล้วก็บอกเลยว่ากิจกรรมเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากและที่ขาดไม่ได้เลยนี่คือเกมเนี่ยเราต้องสุ่มกาชาแน่นอนคือถ้าเกิดใครบอกว่าอยากให้ผมสุ่มกาชาเกมไหนก็สามารถส่งมาบอกผมได้นะใน Facebook ส่วนตัวหรือเพจหรือ IG หรือหาหรือเหวอะไรเนี่ยคือผมอยากสุ่มกาชาคุณผู้ชมคือเทพเจ้ากาชามันต้องผมอยู่แล้วป่ะโอเคคุณผู้ชมเราไม่อยากโม้กันแล้วนะครั้งที่แล้วถ้าใครจำได้ผมได้เติมนะฮะแพ็คไปแล้วนะ 3,000 บาทที่แบบว่าเกริ่นไว้รอคุณผู้ชมแล้วซึ่งวันนี้นะครับเรามีกี่อันหรือมีสกอร์กี่ใบเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันในเกมกันเลยแล้วกันครับเอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าคลิปกันนะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอ เค ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยครับ
A few minutes later.
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่หน้าน้อง Summoners War เหมือนเดิมนะครับผมโอ้โห monster กูหลงเหลงมากเลยฮะคุณผู้ชม <laughs> ละลายทิ้งไปหมดแล้วฮะโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเห็นแว็บแรกด้านซ้ายนะฮะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับแพ็คมิตรภาพครับคุณผู้ชมโอ้โหแพ็คมิตรสุดพิเศษนะนี่เป็นไอเทมที่วางขายเฉพาะช่วงเวลาจำกัดเท่านั้นอีก17วันเท่านั้นครับผมนั่นก็คือแพ็คที่ราคานะ299 บาทนะครับผมจะมีคัมภีร์เวทมนต์นะฮะ10 อันคริสตัล250 อันหินมานานแล้วก็พลังงานไฟฟ้าครับและนี่อะไรฮะของขวัญแด่เพื่อนที่คุณเลือกมิตรภาพ1อันครับเป็นคัมภีร์3-5ดาวโอ้ เลือกให้เพื่อนได้ฮะโอเคเลยคุณผู้ชมผมเข้าใจแล้วฮะอ๋อ โอเคโอเคโอเคถือว่าเข้าใจได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบว่าเลือกของนะครับผมที่ให้กับเพื่อนเพื่อเต็มเปี่ยมไปด้วยมิตรภาพนะครับผมก็จำกัดนะอยู่ที่10 ครั้งนะครับก็คือสามารถซื้อได้10 ครั้งเลยนั่นเอง เอาง่ายๆคือเหมือนแบบว่าเราซื้อให้เพื่อนเพื่อซื้อให้เราแชร์กันน่ารักน่ารักนะเว้ยแก นะมันก็คือคัมภีร์เวทมนต์นั่นแหละอย่าไปคิดมากเลยมึง <laughs> นะก็ราคานะอยู่ที่299 บาทซึ่งวันนี้นะครับผมจะซื้อคุณผู้ชมดูผมส่งไปให้ใครดีนี่เดี๋ยวก่อนนะเอาเป็นคุณอะไรดี หน้าหมาเนี่ยกันคุณนิดหง ผมซื้อคนนี้ละกันผมซื้อคนนี้นะคุณนิดหงนะครับผมก็เราซื้อสัก1แพ็คนะคุณผู้ชม 199 บาทนะคุณผู้ชมนี่ฮะสแกนลายนิ้วมือไปเลยครับเอาละฮะไปแล้วครับผมนี่แพ็คมิตรภาพนะครับผม1แพ็คนะครับพอเราซื้อแล้วแพ็คมันก็จะเหลือ9/10นะครับผมแล้วเราก็จะมาดูของที่เราได้กันฮะนี่ครับผมโอ้โหเอาจริงราคาค่อนข้างถูกนะก็เหมือนกับว่าไอ้แพ็คเนี้ยจริงๆอ่ะเราซื้อคัมภีร์เวทมนต์เว้ยแม่งแถมคริสตัลด้วยเอาง่ายๆถ้าเราซื้อครบ10แพ็คในราคาประมาณ 3,000 บาทได้คัมภีร์เวทมนต์100 อันเลยนะคุณผู้ชมถือว่าค่อนข้างคุ้มระดับหนึ่งเลยนะครับผมแต่วันนี้เราจะไม่ได้ผลาญตรงนั้นเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เตรียมการผลาญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่คัมภีร์ธาตุในตำนาน1อันนะฮะแล้วก็คัมภีร์เวทมนต์อีก40 อันครับคุณผู้ชมจากแพ็คนี้เลยฮะ limited นะครับผมที่เราได้ซื้อไว้ครั้งที่แล้วผมบอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอนครับคุณผู้ชมผมเดือดดาลแล้วแบบโหดมากๆคุณผู้ชมเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้ว899อีกสักแพ็คไปไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วคัมภีร์แสงมืดมันต้องมาว่ะเกินงบไปเยอะเลยนะคุณผู้ชมที่ผมจะจัดให้คุณผู้ชมในวันนี้เนี่ยอ่ะตรงนี้นะก็คือสิ่งแรกที่เราอยากจะมาแชร์กันนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อันที่2ฮะกิจกรรมที่เขาบอกว่ามาใหม่และค่อนข้างน่าสนใจครับกิจกรรม Summon and Upgrade Level Monster 4 ดาวแท้ครับอันนี้ก็เป็น basic ง่ายๆนะที่ Summoners War เขาจะแบบว่าช่วยผู้เล่นใหม่นะครับหรือว่าผู้เล่นเก่าๆที่แบบอัพมอนช้าหรืออะไรอย่างงี้นะสำหรับมอน4ดาวแท้ที่มีให้อยู่นะตรงนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมทั่วไปนะที่เราจะใช้พลังงานกับพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งใช้พลังงานธรรมดาใช้พลังงานหลุมมิตินะหรือจะเป็น arena แล้วก็การ summon นะฮะ3ดาวขึ้นไปก็จะได้รับแต้มนะครับผมซึ่ง1วันเนี่ยจะได้รับถึง 1,000 แต้มสูงสุดนะครับและเราก็จะเอาแต้มนะครับผมมาทำการ summon นะฮะ monster 4ดาวนะครับผมถ้า4ดาวของผมเดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ4ดาวของผมที่ผมยังไม่มีขอดูคอลเลกชันนิดหนึ่งรู้สึกว่าจะมีครบหมดแล้วปะ4ดาวเนี่ยน่าจะมีครบหมดแล้วแต่3ดาวนี่ขาดอยู่นิดหน่อยนะฮะใช่4ดาวผมน่าจะครบหมดแล้วถ้าดูจาก3ธาตุหลักนะใช่ครับคุณผู้ชม4ดาวผมครบหมดแล้วฮะซึ่ง ID ของผมเนี่ยบอกเลยว่ากิจกรรมเนี้ยไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ถามว่าเราเอามาเนี่ยเราทำอะไรได้คือ ID ใหม่อ่ะมันก็ต้องการ monster นะคุณผู้ชมแต่ผม ID เนี้ยมันก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพนะคุณผู้ชม230 แต้มนะครับคือแต้มยังไม่ถึงนะต้องให้ได้ถึง500 แต้มนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยไป summon หรือว่าค่อยไปเปิดการเราค่อยมาสุ่มกันแล้วกันฮะนี่คุณผู้ชมอยากจะโฟกัสตรงนี้ฮะสะสมแต้มเพื่อรับ summon monster 3ดาวแท้ธาตุแสงมืดครับนี่ผมบอกเลยนะธาตุแสงมืดตัวหนึ่งที่ควรมีนะฮะก็คือปราณแสงหรือว่าเจ้า Fairy Queen แสงนี่ครับผมที่มันไม่มีไม่ได้คุณผู้ชมมันควรมีทุก ID เว้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมที่แบบขาดไม่ได้สำหรับ monster แบบธาตุแสงเลยนะก็คือ Cowgirl แสงเว้ย นี่ Cowgirl แสงเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพผมเปิดให้ดูนี่ครับ Cowgirl ครับตัวนี้ดีมากครับผมเอาไปลงดันลงหอคอยนี่คือตัด buff ตัดอะไรได้แจ่มแมวมากๆแล้วก็ leader เนี่ยบวกพลังโจมตีด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น3ดาวที่เหมือน4ดาวคุณผู้ชมก็คือแนะนำนะก็คือเอาง่ายๆว่าแนะนำไปเปิดธาตุแสงมืดหา Cowgirl แสงกับฟรานแสงนะครับก็แนะนำให้หา2ตัวนี้นะครับแล้วก็พอได้มาแล้วนะฮะกิจกรรมที่3ก็คือจะมีการใช้แต้มอัปเกรด monster นะครับผมแล้วก็ใช้แต้มอัพ skill monster ก็มีเช่นกันครับผมมา แล้วก็พอคุณผู้ชมแบบทำนู่นทำนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วแต้มเหลือๆฮะมารับเป็นไฟฟ้าได้อีกครับผมโอ้โหเจ๋งอะกิจกรรมอย่างนี้เขามีมาเรื่อยๆอยู่แล้วคุณผู้ชมเขาแบบอยากให้ผู้เล่นใหม่ๆเข้ามาเยอะๆไงฮะแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายครับสะสมแต้มสูงสุดรับเดวิลมอนครับผมอันนี้ก็ใครที่ไม่รู้นะฮะก็คือเขาจะเอาแบบไอ้เจ้าตัวดำๆเนี่ยไปละลายเพื่อแบบ up skill monster ที่เขา awake แล้วนะฮะโอเคคุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมคร่าวๆที่อัปเดตเข้ามาใหม่2อันนะครับเอ้ยเดี๋ยวก่อนรู้สึกว่าจะมีอีกอันหนึ่งที่ผมเพิ่งพูดไปสัปดาห์ที่แล้วแต่รู้สึกว่าเขาจะมีแบบภาพโปรโมทใหม่ขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้าโจ๊กที่เขาจะมาไลฟ์สดกับพวกเรากันนะ ไหนมาดูสิฮะหน้า Facebook ของ Summoner War นี่ฮะพระเจ้าโจ๊กมาเยือนครับผมนี่แหละพระเจ้าโจ๊กของผมลุ้นรับสิทธิ์นะการเข้าร่วมงาน meeting กับพระเจ้าโจ๊กฮะโอ้โหนี่มีการโชว์ ID ด้วยโอ้โหคีเบลล่ามืดก็มาอันนี้ก็เป็นรายละเอียดกิจกรรมนะใครที่อยากจะเข้ามาร่วมนะครับผมก็สามารถติดตามได้ที่เพจ Summoner War นะแต่ก็รู้สึกว่าวันที่ผมปล่อยคลิปเนี่ยน่าจะหมดกิจกรรมแล้วแต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชมเพราะว่าพระเจ้าโจ๊กเนี่ยจะมาไลฟ์สดเล่นเกมกับเราแล้วก็จะมาแบบพูดคุยมา meeting แบบใกล้ชิดมากๆในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะครับผมใครที่อยากจะมาแจมแล้วก็มารับของรางวัลฟรีๆเนี่ยมาได้เลยครับวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ห้ามพลาดกับพระเจ้าโจ๊กครับผมตบมือ ประมาณนี้ครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากิจกรรมที่แบบต้องมาแนะนำต้องมาพูดกันนะคุณผู้ชมไหนๆกิจกรรมเราแบบหายคลายเครียดแล้วก็หายซีเรียสกันไปแล้วเราก็คงจะต้องมาแบบว่าหัวร้อนกันแล้วนะคุณผู้ชมเริ่มจากคำอธิษฐานด้วยน้ำตามา test กันก่อนเลยฮะสำหรับดวงในวันนี้เราจะได้อะไร โอ้โหน่าจะ20เพชรปะ ไม่แย่นะฮะไม่แย่นะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าไม่แย่นะครับผมบอกเลยตอนนี้มีใครเปิดได้อะไรบ้างไหมเฮ้ยยังไม่มีใครเปิดได้เลยเลยดีกว่าเอาแล้วคุณผู้ชมผมพร้อมมากๆแล้ว10ใบแรกถ้าไม่ผ่านเราไปแสงมืดเลยฮะ ไปเลยฮะไม่รีรอครับตอนนี้ยังไม่มีใครเปิดได้เลยผมมั่นใจ10ใบแรกต้องมาแน่ๆ อย่าเพิ่งแหลกอย่าเพิ่งค้างนิ่งๆไว้หนูเอ้ย5ใบแล้วเฮ้ยเราใจเย็น10ใบ10ใบ ครบ10แล้วครบ10แล้วมีใครได้ยังมีใครได้ยังมีใครได้ยังยังไม่มีใครได้ฮะเอาแล้วครับผมแสงมืดฮะ ไอ้กูขอครั้งเดียวได้ปะกูอัดคลิปมาเป็นปีแล้ววะกูไม่เคยผ่าแสงมืดเลยอะ เพื่อนพี่น้องทั้งหลายทั้งหญิงและชายขอสวัสดี ทำไมคนอื่นเขาได้ทำไมกูไม่ได้ฝรั่งแม่งได้กันเยอะแยะกูงงว่ะอ่ะ60ใบวัดกันไปเลยกูขอแค่5ผ่ากูขออย่างละ10ใบอ่ะ10ใบแรกกูไม่นับก็ได้ขอแค่5ผ่าพอดูเอาคุณผู้ชม15แล้วฮะโอ้โหความเกลือนี้ไอ้ถามจริงดิเฮ้ยโอ้โห3ดาวเอาเวกเอามันเพี้ยอะไรล่ะไอ้ดวงไม่ดีแล้วอ่ะเอ้ยกูว่าไม่ดีแล้วมีใครเปิดได้ปะวะเอ้ยยัง เราจะต้องมีการแบบว่าเปลี่ยนรูปลักษณ์กันสักเล็กน้อยเราต้องใช้แบบว่าความคลาสสิกนะคุณผู้ชม 20 ใบแล้วยังไม่ผ่าเลยนะฮะหัวจะร้อนแล้วนะฮะ มาแล้วเพียง พินไฟฮะมีแล้วครับ4 ดาวไม่เอา4 ดาวผมมีหมดทุกตัวแล้วจะเอา5 ดาว มาเถอะเพื่อนขอ5 ผ่า5 ผ่าเมื่อกี้ผ่าไปแล้วใบหนึ่ง5 ผ่าพอจริงๆไอ้เชี่ยเอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยม ฮ่า มึงจะไม่ผ่ากูจริงเหรอเพื่อนเกินป่ะอ่ะเอาจริง30 ใบผ่า1 อันอะบ้าไปแล้วคุณผู้ชมกูพูดได้คำเดียวมึงบ้าไปแล้วมึงต้องย้ายแล้วคุณผู้ชมกูว่าไม่ใช่แล้วย้ายเลยย้ายมาตรงที่ไม่มี monster นี่มีมังกรอยู่ตัวหนึ่งช่างแม่งฮะเปลี่ยนเป็นเลข7ด้วยกูไม่รู้สูตรหาสูตรเหวอะไรไม่รู้แต่ตอนนี้กูเพิ่งหมุนหมุนนี่เลข7กลับหัวคิดถึงซาตานเข้าไว้คุณผู้ชมไป อีก4 ผ่า เพียง เงือกไฟ ว่ะมีแล้วว่าไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ไม่เอา4 ดาวไม่เอา ไอ้เจอยังไม่5 ดาวอีกอ่ะ3 ผ่าแล้วขออีก2 ผ่า2 ผ่า2 ผ่า ยังไม่มาอีกต่อยแม่งต่อยแม่งเลยเชื่อต่อยก็ยังไม่ได้เอาหัวหมก ก็ยังไม่ได้อีกยังไงวะเนี่ย เฮ้ยไม่ดีแล้วว่าเพื่อนหมุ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 นเลข7หันข้าง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขออนุญาตเช็คเล็กน้อยธาตุไฟ5 ดาวจินไฟตึ๊ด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 จินไฟจินไฟถ้ามีผมก็ต้องเอาเวกแล้วป่ะโอ้ ตัวซ้ำนะมันก็ควรจะอยู่ในโรงนะมันไม่ควรจะมาอยู่อะไรแบบนี้ไปจินไฟไป ละลายไปลูก ชีวิตอันแสนเศร้า5 ดาวมาแต่เหมือนอกหักอะเหมือนมาหลอกกูให้รักและจากไป10 ใบขอ1ผ่า ต้องขู่ต้องขู่เมื่อกี้ขู่ถึงผ่า ขู่แม่งขู่แม่ง เอาถึงขั้นไหนแล้วเนี่ยไอ้ขู่เกมให้เกมผ่าให้เกมกาชาดีๆกูถึงขั้นไหนแล้วคุณผู้ชมมึงผ่า5 ดาวมากูไม่ดีใจเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเพชรผ่าเดียวผ่าเดียวผ่าเดียวกูเข้าอันสุดท้ายเลย ผ่าเดียวไอ้ ไม่เป็นไรวันนี้เป็นอะไรกับธาตุไฟกูไม่เข้าใจธาตุไฟผ่าทุกตัวเลยไม่เป็นไรฮะเรายังเหลือคัมภีร์นี้อยู่คัมภีร์นี้คือที่สุดที่สุดของเราแจ้
Nice.
เพราะคัมภีร์นี้มันมีแสงมืดอยู่และถ้าเกิดผมผ่า5ดาวแสงมืดคุณผู้ชมครับมันคือสิ่งที่ผมอยากทำคุณผู้ชมมากครั้งที่แล้วอะผ่า5ดาวไปเว้ยแต่ว่ามันไม่ใช่แสงมืดไงแต่ผมก็ยังถอดเสื้อแต่ครั้งเนี้ยผ่า5ดาวแสงมืดผมบอกเลยนะคุณผู้ชมคอมเมนต์อะไรมา top 3อันที่กดไลค์มากที่สุดผมจะเอามาตั้งโหวตในบอร์ดชุมชน YouTube และอันไหนที่ติดอันดับมากสุดเดี๋ยวกูทำมันนั้นติดคลิปหน้าเลยถ้า5ดาวแสงมืดผ่ากูย้ำ5ดาวแสงมืดกูทำเลยฮะกดค้างเลยฮะ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงทำให้ลูกเห็นหน่อยทำให้ลูกเห็นหน่อยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงพูดคำใดคำนั้น
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
ขอให้ผ่าเดียวไอ้เหี้ยผ่าเดียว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 เลิกแล้วเลิกแล้วผ่าเดียวเลิกแล้วผ่าเดียวเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกเลยเลิกเลยจริงๆผ่าเดียวผ่าเดียวไอ้เหี้ยผ่าเดียวผ่าเดียวผ่าเดียวเลิกเลย จริงจริงจริงๆเราคุยกันแล้วเราตกลงกันแล้วเว้ยไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอาอย่าง พี่ดำพี่ดำ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
กูยอมเหลือ 3,000 เม็ดนะเพชร 3,000 เม็ด มึงจะผ่ากี่รอบหรือมึงจะไม่ผ่าอะกูไม่เอาเลยละตอนนี้กูปล่อยตัวปล่อยใจเลยเพื่อนกูแบบกดด้วยความแบบจิตวิญญาณในร่างกายไม่มีแล้วอะคือกูกดพร้อมแบบคือกูสละร่างกายไปแล้วอะคุณผู้ชมเราไม่ต้องคิดเว้ยคือเราสละร่างกายแบบ ไอ้คือมันผ่าแล้วไงอะเรากดด้วยความแบบนิ่งๆเนี่ย ไปเรื่อยๆ เราจะหยุดที่ 3,000 เมตรนะ เราจะหยุดที่ 3,000 เมตร เห็นปะ
ไอ้สัส
คือ ต่อให้มึงนิ่งแค่ไหนอะถ้าแบบดวงมึงไม่มาคุณผู้ชมคือใจกูนิ่งมากตอนนี้ใจกูไม่รู้สึกเจ็บกูไม่รู้สึกเสียใจกูไม่รู้สึกเสียดายเพชรที่กูกำลังผ่านเล่นๆอยู่ขึ้นซับไตเติลตรงนี้ด้วยนะสำหรับใครที่ดูอยู่อย่าทำตามเป็นอันขาดนะครับคือตอนนี้ผมล่องลอยแล้วเว้ยคุณผู้ชมผมล่องลอยจนแบบผมไม่มีวิญญาณอยู่ในร่างกายเว้ย คือผมคิดแค่ว่าผมกดไปเท่านั้นนะผมกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆพอหยุด 3,000 ปุ๊บคือหยุดเลยเรากดไปอย่างเงี้ยกดแบบไร้ความคิดไปเว้ย กดแบบปล่อยแบบ ก็ยังไม่มา ก็ยังไม่มา ก็ยังเงียบ เอาลืมแล้วเอาใบสุดท้าย พัว นี่คือคลิปแรกที่อัด Summoners War แล้วขนลุกนี่คือคลิปแรกที่ผมอัด Summoners War แล้วผมขนลุกผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมขนลุกอะไรเว้ยแต่ผมขนลุกแบบขนลุกสู้อ่ะมึงเข้าใจคำว่าขนลุกสู้ปะ กูขนลุกไปหมดแล้วเว้ยกูมือสั่นคุณผู้ชม กูมือไม้สั่นมากกูแบบกูควบคุมตัวเองไม่ได้กูเกิดอะไรขึ้นวะ ควบคุมตัวเองไม่ได้งงไปหมดแล้วงงไปหมดแล้ว งงมากเกิดอะไรขึ้นวะฮัลโหล ฮัลโหล งงโงแบ ก็ยังไม่มากูยอม เว้ยกูยอมมึงแล้วเพื่อนกูสู้หกมากมึงผ่าขนาดนี้มึงยังไม่ให้กู มึงผ่าขนาดนี้มึงยังไม่ให้กู เจอกันทริปหน้าครับวันนี้เราควรหยุดแต่เพียงเท่านี้ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่มีเปิดในทริปหน้านะครับ บ๊ายบาย ปูบ
ไอ้สัส